โอเคครับ ทดสอบแอร์เคลื่อนที่ แปดพัน BTU ของ Hisense นะครับผมเปิด อ่า ผมเปิดทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบแปด องศานะ ก็คือมันจะตัดการทำงานทุกๆ สาม นาทีนะครับผม เรามาดูกันว่ามันจะประหยัดไฟหรือเปล่าภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราไป test กัน ก็ตอนนี้ก็มีเปิดไฟทุกหลอดเลยครับผม แล้วก็เปิดแอร์แล้วก็มีชาร์จแบต แล้วก็มีตู้เย็นหนึ่งอันนะครับที่ทำงานอยู่ณตอนนี้นะครับผม ก็ผมไปถ่ายมิเตอร์มาตะกี้แล้วนะครับ เราขึ้นให้ดูแล้วกัน โอเคครับ ขอทดสอบเปิดแอร์เคลื่อนที่ให้คอมแอร์ตัดการทำงานบ่อยๆ อันนี้ห้องผมนะ แต่จำเลขนี้ไว้ครับ ขึ้นเป็นคลิปไว้ให้แล้วกันครับผม แล้วก็จะตั้งเวลาปิดเครื่องไปเลยแล้วกันนะครับ ก็คือมันสามารถตั้งเวลาปิดเครื่องได้ มันตั้งได้ละเอียดด้วยนะครับ ก็คือแบบเอากี่นาทีข้างหลังก็ได้นะ แต่เกี้ผมไปถ่ายมาประมาณสามทุ่มสิบนาที แต่ผมจะตั้งเวลาปิดสี่ทุ่มสิบนาที แล้วก็จะออกไปดูมิเตอร์อีกรอบหนึ่งว่ามันจะประหยัดไฟแค่ไหนนะครับผม อ่ะ เผื่อใครใช้ตัวนี้อยู่อยากประหยัดไฟนะครับ คือมันโอเคเลยแหละ มันไม่เหมือนรุ่นนี้ ที่แบบเราตั้งประมาณ ยี่สิบแปด องศา ยี่สิบเก้า องศา คอมแอร์ตัดแล้วลมมันตัดไปด้วยครับ ยี่ห้อนี้นี่ เฉพาะรุ่นนี้นะ เฉพาะรุ่นใหม่ๆอ่ะ ประมาณปี สองพันยี่สิบสี่มั้งครับ ที่แบบมันมีตะแกรงออกมาเหมือนตัวเนี้ย คอยเย็นมันออกมา ไม่รู้ว่ามันจะใส่มาทำไม เผื่อใครใช้ของ ที ซี แอล อยู่นะครับ ก็รบกวนด้วยนะครับผม ไป complain เขาหน่อยนะครับ <laughs> ฝากกันด้วยครับ คือแย่มากๆเลยระบบนี้ไม่ชอบจริงๆครับ คือเวลาแอร์มันตัดการทำงานอะ แล้วลมมันดับไปด้วยเราก็จะร้อน ขนาดตอนแอร์มันตัดการทำงานมันเรายังรู้สึกร้อนเลย แล้วไม่มีลมด้วย คิดดูแค่นั้นแหละ แย่มากๆเลย ร้อนคูณสองครับ แต่ตัวนี้คือเวลาคอมแอร์ตัดปุ๊บ ก็ยังมีลม ตอนนี้คอมแอร์ตัดแล้วนะ ยังมีลมออกมาปกติครับ คือยี่ห้ออื่นเขาว่าเวลาคอมแอร์มันตัดการทำงาน คือลมมันจะออกมาด้วย แต่ยี่ห้อนี้ บางครั้งลมก็ออก บางครั้งก็ลมไม่ออก แต่จะต้องตั้งไปประมาณสัก ยี่สิบสอง องศา ยี่สิบสี่ องศาประมาณนี้ มันถึงจะลมไม่ออกครับ เอานอกเรื่องไปซะงั้น ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับตัวนี้อยู่ เดี๋ยวมาทำให้อีกรอบหนึ่ง คลิปนั้นไม่รู้ว่ามีคนดูหรือเปล่า เดี๋ยวมาอัปเกรดให้ละกันของ ที ซี แอล นะ พูดไปแล้วมันยาว <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมารอชมกันนะ เนี่ยผมก็เปิดเป็นโหมดความเย็นนะครับผม ก็จะติดตั้งแบบนี้เลยคือ ให้ลมผ่านตรงนี้ได้ ให้ลมผ่านเข้าตรงนี้ได้ เพื่อให้ลมเย็นในมุ้งเรามารับเซ็นเซอร์ตรงนี้ อ่ะ ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวมารอชมกันครับ โอเคครับผมก็ครบประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ อันนี้นะ เดี๋ยวผมไปดีดูก่อนว่ามันกินไปเท่าไหร่ โอเคครับผมก็ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ในการทดสอบให้ดูนะครับ แอร์เคลื่อนที่ แปดพัน BTU ของ Hisense นะครับตะกี้ผมก็ลบกันแล้ว มันก็กินไฟอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ หน่วยนั่นเองนะครับ ต่อ หนึ่ง ชั่วโมง เปิดประมาณ ยี่สิบห้า ไม่ใช่ เปิดประมาณ ยี่สิบแปด องศา คอมแอร์จะตัดการทำงานทุกๆ สาม นาที ผมจับเวลาไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะทำการต่อไปเลย เปิดแค่เป็นโหมดพัดลมดู หนึ่ง ชั่วโมงกินไฟเท่าไหร่ เรามาชมกันต่อนะครับผมเราจะต่อให้เลย คือมันค่อนข้างประหยัดไฟมากเลยนะ อุณหภูมิในมุ้งเรานอนได้สบายเลยสำหรับใครที่แบบไม่ค่อยชอบความเย็นมากเลยอะไรประมาณนี้ แต่คือตอนที่แอร์มันทำงานคือหนาวเลยแหละ ขนาดผมมาอ้วนผมยังหนาวคิดดูแค่นั้นแหละ คือหนึ่งชั่วโมงกินไฟประมาณสองบาท เกือบมันก็ไม่ถึงสองบาทหรอก แต่ผมตีเป็นเลขกลมๆให้ คือหน่วยไฟแต่ละที่ไม่เท่ากันนะ ผมเอาตามการไฟฟ้ามันก็ประมาณ สี่ บาทนิดๆแต่ผมคูณห้าไปเลย ศูนย์จุดสี่ คูณห้า ก็ประมาณ สอง บาทโอ้ยประหยัดไฟมากๆเลยนะ หนึ่งชั่วโมง สอง บาท นอนหลับได้สบาย เออ คือแอร์เคลื่อนที่ทุกยี่ห้อนะครับผม คือผมแนะนำว่าให้เปิดแอร์ให้คอมแอร์มันตัดการทำงานทุกๆ สาม นาทีแบบนี้มันจะประหยัดค่าไฟมากๆเลย เราจะเปิดกี่องศาก็ได้ไม่เกี่ยว ผมแนะนำว่าเปิดยังไงก็ได้ให้มันตัดการทำงานบ่อยๆอ่ะ คือความเย็นที่ออกมาจากหน้าแอร์ตอนที่เครื่องมันทำงานเท่ากันทุกองศาครับผม ที่มันมีแบบให้ปรับองศาโน่นนี่นั่นคือเอาไว้ให้คอมแอร์ตัดการทำงานแค่นั้นนะคือความเย็นยังไงก็ออกเท่ากันทุกองศา แต่เวลาคอมแอร์ตัดการทำงานจะไม่มีความเย็น อ่ะมันก็จะประมาณนี้ ซึ่งประหยัดค่าไฟมากๆเลย โอ้เป็นไง ส่วนของ ที ซี แอล นะครับผมมันทดสอบ รอบนั้นผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมทดสอบหรือยังนะจำไม่ได้เหมือนกัน แต่เคยใช้มาทุกยี่ห้อแหละผมลองทำแบบนี้หมดแหละ คือมันจะประหยัดไฟมากๆ หลายคนอาจจะคิดว่าเราเปิดแอร์แล้วแบบมันตัดกลับมาทำงานใหม่ ตัดมาทำงานใหม่ มันจะไม่ดึงไฟเยอะหรอ มันจะไม่เปลืองไฟหรอ เมื่อก่อนผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันครับผม แต่ผมได้ทำการมาทดสอบเอง ผมก็เลยรู้เลยครับว่าไม่ใช่อย่างที่เราคิด <laughs> จริงๆครับ คือมันดึงไฟมันดึงไฟประมาณหนึ่งวิสามวิอะไรประมาณนี้เอง มันไม่ได้ดึงไฟขนาดนั้น มันมันตอนที่มันทำมางานอ่ะ มันจะกระชากไฟอยู่ครับ แต่มันไม่ได้แรงขนาดนั้น ไม่ส่งผลให้แบบมันขึ้นชูดขึ้นไปไม่อย่างนั้น อ่ะ ค่อนข้างประหยัดไฟก็ประมาณนี้นะ ใครอยากประหยัดค่าไฟแนะนำว่าทำแบบนี้ได้เลย ช่วงนี้อากาศเย็น เราก็เปิดเป็นโหมดพัดลมอย่างเดียว เนี่ยกำลังทดสอบให้ดูโหมดพัดลมว่ากินงานเท่าไหร่ เห็นใช่ไหม เปิดพัดลมเบอร์สองไอ้กำลังทดสอบให้ดูนะครับ จะกินไฟเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวมารอชมกันต่อเลยครับผม โอเคครับผม มาแล้ว โอเคครับผมก็มาบทสรุปของแอร์เคลื่อนที่นะครับ เปิดเป็นโหมดพัดลมตอนนี้มันก็ดับไปแล้วนะ กินไฟอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง หน่วย ที่ผมเปิดก็มีชาร์จแบตตู้เย็นนู่นนี่นั่นด้วยนะครับผม ถ้าเกิดเฉพาะแอร์เคลื่อนที่จริงๆก็น่าจะกินประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม ก็ค่อนข้างประหยัดไฟสุดๆเลยประมาณ หนึ่งร้อย วัตต์ประมาณนี้นะครับ เป็นเลขกลมๆมาให้นะ กินไฟแค่ หนึ่งร้อย วัตต์ หนึ่งชั่วโมงครับผม ลองเอา ศูนย์จุดหนึ่ง ไปคูณค่าไฟดูกันว่ามันเท่าไหร่ อ่ะ ประมาณนั้น ซึ่งถูกมากๆเลย ก็การทดสอบนี้ก็หมดแล้วนะ วิธีเปิดแอร์เคลื่อนที่ให้เย็นนะ ไม่ใช่วิธีเปิดแอร์เคลื่อนที่ให้ประหยัดไฟ ก็จะประมาณนี้ครับผม ค่อนข้างประหยัดไฟ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เผื่อใครสงสัยแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับผม